นะคะมาต่อ กันเลยนะคะ กับตัวอย่างเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะถ้าใครเข้าใจแล้วก็จบได้เลยนะลูกนะนะคะก็ไป อ่าน ได้เลยอ่านอะไรต่างๆที่จะเตรียมสอบนะคะ ต่อไปครูจะขอเพิ่ม สิ่งที่เรียกว่า ตัวอย่างละกันนะคะเดี๋ยวทบทวนส่วนประกอบของเซลล์กัลวานิกนะก็คือต่อวงจร 1 ขั้วไฟฟ้านะคะขั้วไฟฟ้าคืออะไรลูก นี่เลยแอโนดไม่ก็แคโทดนะคะก็คือแท่งโลหะนี่แหละนะแล้วเรียกว่าแท่งขั้วไฟฟ้านะ ในการรับส่งอิเล็กตรอนนะคะ2สารละลายอิเล็กโทรไลต์สารละลายอิเล็กโทรไลต์ก็คือสารละลาย ที่อยู่ในบีกเกอร์นะคะ ต่อไปสะพานไอออนหรือสะพานเกลือก็คือตัวนี้นะคะใช้ในการดูล ประจุนะคะ ในบีกเกอร์ให้ มีความคงที่นะโวลต์มิเตอร์คืออะไร โวลต์มิเตอร์ก็คือนี่เลยนะ ตรวจสอบลูกว่าเอ้ยมีไฟเปล่าถ้ามีไฟมันก็จะเบี่ยงนะคะแล้วก็ ลูกศรเนี่ยเอียงไปทางไหนก็แสดงว่าอิเล็กตรอนเอียงไปทางนั้นนะคะเช่นนี้นะอิเล็กตรอนวิ่งไปทางขวาซ้ายไปขวาก็จะเอียงแบบนี้นะเอียงแบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเอียงแบบนี้ปุ๊บแสดงว่าอิเล็กตรอนวิ่งปากนี้ไปนี่นะการเอียงของโวลต์มิเตอร์ก็ช่วยเหมือนกันนะคะถ้าอยากรู้ลึกก็อ่านเพิ่มเติมเอาในชีตนะคะ นี่ก็ ไปดูว่าเฮ้ยทำไมมันถึงก่อนนะเพราะว่าอะไรลูกโลหะเนี่ยเนื้อโลหะมันจะหลุดออกมานะคะกลายเป็นสารละลายที่อยู่ในน้ำเพราะว่ามันเกิดการจ่ายอิเล็กตรอนไปตามแท่งตรงนี้นะทำให้ฝั่งเนี้ยนะ copper 2บวกวิ่งเข้ามารับอิเล็กตรอนใช่ปะก็จะเกาะอยู่ตามผนังตรงนี้ทำให้มันนูนขึ้นนะคะนี่ก็คือรูปแบบของ การถ่ายโอนอิเล็กตรอนในเซลล์กัลวานิกนะคะโวลต์มิเตอร์ก็จะเอียงไปตามกระแสอิเล็กตรอนเลยนะคะ ส่วนแผนภาพเซลล์กัลวานิกนะคะที่เราจะมาดูต่ออันนี้ก็ได้ลองทำไปแล้วเนาะก็คือขีด2ขีดนี่ก็คือแทนอะไรคะสะพานเกลือนะคะตรงนี้ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่เกิดปฏิกิริยา ออกซิเดชันหรือเราเรียกมันว่าขั้วแล้ว ขั้วแอโนดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนใหม่ก่อน แอโนดนะคะหรือออกซิเดชันนะคะ พอชนิดนึงนะเผื่อใครอยากจด ส่วนด้านนี้ก็ต้องเป็นขั้วที่เกิดอะไรคะแคโทดนะคะหรือฝั่งที่ แคโทดนะหรือฝั่งที่เกิดปฏิกิริยา รีดักชันนะคะรับอิเล็กตรอน นะคะเสมอและริมสุดนะคะระหว่างกัน ริมสุดระหว่างของแต่ละฝั่งเราจะเขียน ขั้วของมันเท่านั้น จากนั้นขีดคั่นเขียนต่อเลยนะสารละลายขีดหนึ่งขีดคั่นสารละลายเพราะว่า สถานะมันแตกต่างกันให้ใช้ขีดเดียว จบ นะคะ จบแล้วง่ายไหมอ่ะมาดูตัวอย่างอย่างนี้เพิ่มเติมนะคะ ขีดหนึ่งขีดใช้แทน คั่นนะตรงนี้ก็คือขั้วของแพลทินัมเป็นเหล็กช่วยในการรับส่งอิเล็กตรอนนะคะ ในภาชนะของเราก็จะบรรจุสารที่เป็นทั้งแก๊สแล้วก็อะไรลูก เอเควียสนะคะแล้วก็มีสะพานเกลือฝั่งนี้ก็จะมีสารละลายที่อยู่ในบีกเกอร์คือ copper 2บวกแล้วก็ขั้วเป็น copper นะคะ สิ่งที่อยากให้ดูคืออันที่5เนาะก็จะเห็นว่าสารละลายบางทีเขาก็มี2ตัวนะคะซึ่งเป็นสารที่มีสถานะเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าสารที่มีสถานะเดียวกันเราก็จะใช้ลูกน้ำคั่นนะคะแต่ถ้าเป็นสถานะต่างก็ยังคงใช้ขีด1ขีดเหมือนเดิมและริมสุดยังคงเป็นขั้วนะคะขีด2ขีดแทน สะพานเกลือแล้วฝั่งนี้ก็เป็น แคโทดเสมอนะคะริมสุดก็เป็นขั้วนะคะ สองอันนี้ก็ กรณีถ้าเป็นสารสถานะเดียวกันก็คั่นด้วยลูกน้ำเหมือนเดิมนะคะส่วนถ้าอยากจะ ระบุนะคะความเข้มข้นของสารเราก็สามารถเขียนวงเล็บแล้วก็ตาม เขียนอย่างนี้ได้เลยนะคะ หลักการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกก็จะมีอยู่ในชีตนะคะถ้าอยากศึกษาเพิ่มเติมก็ลองทำดูกันได้นะคะ ถ้าใครอยากลองเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกนะคะจากปฏิกิริยารีดอกทั้ง5เนี่ย ก็จะดีมากเลยนะคะใครที่มีเวลาฝึกก็ลองฝึกดูนะคะ อันนี้เขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกนะคะ ตัวอย่างเพิ่มเติมเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ ใครอยากจะลองทายตัวอย่างที่2ก็ดูก็ได้นะคะสำหรับห้องที่เรียนไม่ทันนะคะก็สามารถถามครูเพิ่มเติมได้เนาะ ถ้ายัง ดูแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะอันนี้ก็เป็นการตัวอย่างการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกนะคะก็คือมีปฏิกิริยารีดอกมาให้นะจากนั้นเราแยกได้ละออกซิเดชัน ใช่ปะ เราแยกเป็นออกซิเดชันนะคะก็จะอยู่ฝั่งที่เป็นขั้วแอนโนด รีดักชันก็อยู่ฝั่งที่เป็นขั้ว แคโทด นะคะ อะไรก็ตามที่เป็นของแข็งก็จะเอามาใช้เป็นอะไรลูก ขั้ว โลหะ นะ ที่เป็นไอออนก็จะเป็นสถานะที่เป็นสารละลายซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมาเป็นอะไรคะลูก น้ำที่อยู่ในสารละลายนั้นนะคะ เช่นเดียวกับฝั่ง reduction ลูกอะไร อ่ะอย่างเช่นอันนี้นะคะเป็นอะไร aqueous ทั้งคู่กรณีที่สารน่ะมีสถานะเป็นสารละลายทั้งคู่ มันก็จะอยู่ในน้ำอย่างนี้ใช่ปะแต่คนที่มาเป็นแท่งโลหะเนี่ยนะคะ เขาจะใช้เป็นแพลทินัมเสมอ คือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่า ปฏิกิริยาเนี่ยไม่มี สถานะโลหะเลยนะคะหรือของแข็งเลยเราจะใช้ PT หรือแพลทินัมเสมอ เพราะนี่มันเป็นโลหะที่มีความเฉื่อยนะคะก็คือจะไม่ค่อยเกิดปฏิกิริยากับใครนะคะก็จะมาช่วยเสมอนะคะ นี่ก็เป็นอะไรลูกแผนภาพเซลล์นะคะ ข้อสอบก็มีออกนะจริงๆข้อสอบเนี่ยตรงๆไปแล้วนะ1ตัวอย่างในนี้ ก็ลองไปทำความเข้าใจนะคะไม่เข้าใจก็ลอง เดินมาสอบถามก็ได้นะคะเหมือนเดิมนะคะแผนภาพเซลล์ ริมสุดก็ยังคงเป็นขั้วนะคะก็ยังคงเป็นขั้วที่เราจะเห็นว่าแพลทินัมเนี่ยจะไม่อยู่ในสมการนี้เลยเพราะเขาเอามาช่วยเฉยๆนะคะเพราะว่า ถ้าเมื่อใดต่อไปนี้ถ้าเห็นแผนภาพเซลล์แล้วมีแพลทินัมเราก็ตัดออกจากวงตระกูลได้เลยนะคะแล้วก็พิจารณาเฉพาะสารละลายที่อยู่ข้างในก็พอนะคะ ก็ยังคงเช่นเดิมนะสารละลายที่มีสถานะเหมือนกันคั่นด้วยอะไรลูกน้ำสถานะต่างกันคั่นด้วยขีด1ขีดและสะพานเกลือก็ใช้ขีด2ขีดนะคะ โอเคนะคะข้อสอบก็ออกถึงแค่นี้นะคะแผนภาพเซลล์กัลวานิกถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะก็ ลองทักในไลน์ลงมาได้นะคะ สำหรับครั้งนี้ก็จบแค่นี้นะคะใครไม่ทันตรงไหนก็ลอง pause นะคะแล้วก็ดูว่าเราเข้าใจตัวอย่างที่เขียนหรือเปล่าเนาะ โอเค